ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับ คลิปนี้ก็มาดูเจ้ารถไถบ้างครับรถไถฟอร์ดหรือว่านิวฮอลแลนด์ไม่รู้ ก็ว่าหกหกหนึ่งศูนย์ แต่ข้างๆกับ พิมพ์อ่าไม่ใช่พิมพ์เนาะสติ๊กเกอร์ว่านิวฮอลแลนด์ แต่ในตัวเครื่อง เขียนว่าฟอร์ดเนาะเจ้าเดียวกันมั้งเราก็ไม่ รู้รายละเอียดด้วยนะครับสำหรับเครื่องรถไถเดี๋ยวเรามาดู ความมันดีกว่าความแรงอ๋อ ปืดโอ้ดินก็เปียกนะหมาดๆนะครับ โชเฟอร์เราก็ แบ็คแฮมครับ ทั้งรถบดทั้งล้อยางนะรถไถด้วยพี่น้อง <laughs> เอามาทุกอย่างเลยนะ สมัยผมหัด สมัยเด็กๆก็เข้าวงการใหม่ๆนี่ก็เอาทุกคันเหมือนกันครับ แล้วแต่ลูกพี่แล้วแต่หัวหน้าจะใช้นะครับ แต่บางคนเขา อยากขับอยากเป็นแต่เขาไม่มีโอกาสเนาะ อย่างเรานี่โอกาสเต็มที่นะสำหรับวงการเครื่องจักร มีรถทุกอย่างให้ขับให้หัดให้ลองครับ แต่ก่อน ไปอยู่งานขุดลอกนะครับงานขุดลอกงานขุดลอกหนองใหญ่นะ มันก็จะมีพวกรถแทรกเตอร์นะครับสิบล้อแมคโคร รถเกรดก็ไว้เชฟหน้ากับตัวพวกเองเอาหมดครับช่วงนั้น แทรกเตอร์ ขับสนุกเหมือนกันครับ จบจากงานแทรกเตอร์กระโดดขึ้นรถเกรดต่อไปเชฟหน้าให้รถสิบล้อครับ <laughs> อยากจะเชฟหน้าเสร็จยามช่วงเย็นนะช่วงเย็นก็ แมคโครก็จะจอดนะครับ แล้วก็พวก ลูกพี่พวกโชเฟอร์เนาะเขาก็จะว่าเอ้ย ถ้าอยากหัดอยากเป็นก็อัดจระบีเสร็จก็ ทำการขุดอากาศเขาว่าอย่างนี้เนาะขุดอากาศไป ก็คือวอร์มให้จระบีมันเข้าทุกตัวทุกสลัก เข้าทั่วทั่วสลักนะเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็อัด ตรงนั้นห้าคันนะแมคโครห้าคันครับ ผมก็อัดทั้งห้าคันขับ เล่นทั้งห้าคันนั่นแหละ ก็เป็นนะก็เป็นอยู่ครับ แต่เรามาเอาดี ทางรถเกรดนะครับ หวยออกอะไรวะ อันนี้มันเละรถเกรดขึ้น มันขึ้นได้อยู่แต่มัน ลื่นนะรอยรอยรถเกรดครับพี่น้อง นี่ก็มันชนนะครับ มันชนกับตัว เรียกอะไรเออเพลาไม่ใช่ตัวเพลาสิตัวอะไรวะ <laughs> เรียกไม่ถูก อ่า เวลามันหักไม่ไปก็ต้องกดนะครับ กดใบมีดช่วยเพื่อให้ตัว ล้อหน้ามันลอยครับจะได้หักพวงมาลัยง่ายๆเออเออหือ อันนี้ก็จะทำการปาดตากไว้เลยนะครับคืนนี้ ถ้า ปาดแบบนั้นนะมันไปได้ไปไหวนะเพราะว่าล้อมันถึงพื้นเดิม ไอ้ layer เดิมนะที่มันแข็งนะครับมันก็ไปได้ไปไหวนะครับ แต่ถ้าให้ล้มกอขึ้นคร่อมกองเนี่ยมัน เจอดินเปียกมันไปไม่ไหวครับ <laughs> หักพวงมาลัยสองมือแล้ว เออ อ่ะ กดช่วยครับ <laughs> เออ ฝั่งนี้มันจะเป็นทรายล้วนนะ เปียกแต่เป็นทรายล้วนก็ ล้มกองง่ายครับฝั่งโน้น มันจะเป็นผสมดินอ่าดินเอียดเนาะ จะเป็นดินเหนียวก็ไม่เหนียวนะครับ ลื่นครับฝั่งโน้นเละ เละขนาดนี้ก็น่าจะตากอยู่ประมาณสี่วัน ฮะ พักเหรอพักยกก่อน <laughs> พักแป๊บหนึ่งครับโอ้เครื่องร้อนครับพักให้รถหายใจก่อน <laughs> เออพักยก พักยกก่อนครับอย่าทำบาปมันหลายครับโอ้มันเก่าแล้วโอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ